สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรเด่นล่าง 2 ตัวนะครับ เดินมาทั้งหมด 18 งวดนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้หลักพัน1ครั้งนะครับ หน่วยบน2ครั้งนะครับ 10 ล่าง1ครั้ง หน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง10หน้าครั้งที่2 3ครั้งนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับระบบได้1คงที่ เด่นตัวที่1นะครับระบบเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่2สูตรเริ่มเดินตั้งแต่ งวดที่ออก506 404นะครับ2ตัวล่าง40นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ0บวก0เป็น0 1บวกกัน3ครั้งเป็น3นะครับ9บวกกัน3ครั้งเป็น7นะครับ2บวกกัน3ครั้งเป็น6จากสูตรนะครับเราจะได้6บวก8เป็น14นะครับ14บวก4เป็น18 18บวก0เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก4เป็น25 25บวก7เป็น32 32บวก6เป็น38 38บวก5เป็น43 43บวก1คงที่นะครับเป็น44นะครับ เฉพาะหลักหน่วยคือเลข4บวกเพิ่มอีก1เป็น5นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก4 6นะครับ4เข้าที่หลัก10ล่างนะครับ งวดถัดมาครับสูตรคำนวณได้4 5ผลรางวัล2ตัวล่างออก8 4นะครับ4ก็เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้0 1นะครับผลรางวัลออก7 0นะครับ0เข้าหลักหน่วยล่าง งวดต่อมาครับสูตรคำนวณได้9 0ผลรางวัลออก1 9นะครับ9เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมา5 6นะครับผลรางวัลออก1 5นะครับ5เข้าหลักหน่วยล่าง งวดต่อมา7 8นะครับผลรางวัลออก9 7นะครับ7เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมา3 4นะครับผลรางวัลออก3 9นะครับ3เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมา78นะครับผลรางวัลออก73นะครับ7เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมา12นะครับผลรางวัลออก19นะครับ1เข้าหลัก10ล่างนะครับ งวดต่อมา56นะครับผลรางวัลออก05 5เข้าหลักหน่วยล่าง งวดต่อมา56นะครับผลรางวัล2ตัวล่างออก56นะครับมาครบทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมา12ผลรางวัลออก18นะครับ1เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาได้12นะครับผลรางวัลออก14 1เข้าหลัก10ล่างนะครับ งวดถัดมานะครับออกผลรางวัลคำนวณได้45นะครับผลรางวัลออก45นะครับ เข้าทั้ง2ตัวครับงวดต่อมาสูตรได้12นะครับผลรางวัลออก17 1เข้าหลัก10ล่างนะครับ งวดต่อมาได้23ผลรางวัลออก29นะครับ2เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาครับ ได้01ผลรางวัลออก70นะครับ0ก็เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรได้56นะครับผลรางวัลออก69นะครับ6เข้าที่หลัก10ล่างนะครับ จะสังเกตดูนะครับ จะเข้าตัวแรกมาเป็นระยะยาวแล้วเพิ่ง หลุดมาเป็นตัวที่2นะครับ งวดต่อไปจะเดินได้อีกไหมต้องรอลุ้นกันนะครับ ที่ผลรางวัลออก910 261นะครับ2ตัวล่างออก669นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ออก103 3ตัวหน้าครั้งที่2ออก307 3ตัวท้ายครั้งที่1ออก004นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2ออก72785นะครับ1บวก1เป็น2นะครับ9บวก9เป็น8 1บวก3เป็น3นะครับ0บวก0เป็น0 0บวก0 0นะครับ จากสูตรเราจะได้0บวก2นะครับบวก6บวก8บวก3บวก3บวก0บวก0บวก4แล้วบวกได้1คงที่นะครับ0บวก2เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก3เป็น22 22บวก0เป็น22 22บวก0เป็น22 22บวก4เป็น26 26บวก1เป็น27นะครับ ได้7นะครับ7บวกเพิ่มเป็น1เป็น8นะครับ2ตัวล่างประจำงวด วันที่16สิงหาคมนะครับ ได้7กับ8นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูล วิ่ง 2 ตัวล่างประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบก็เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ